เอาล่ะวันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะสอนปั้น Nahida กัน เพราะในเรื่องที่แพทหน้าประมาณสองวันข้างหน้า Nahida จะ rerun แล้ว เอาล่ะ อย่างแรกที่คุณต้องมีคือตัวละครอย่าง Nahida ต่อไป stat มาเดิมของ Nahida นั้น เป็นผู้ใช้สื่อเวท ที่จะตีเป็นเวทมนต์ แล้วก็เป็นสาย support Nahida เป็น support เป็นที่เป็นตัวคอยแปะธาตุสร้าง damage ให้กับเรา คือลูกมะเฟือง stat มาเดิมของมันยังทำไม่ค่อยดีมากก็ตามเถอะ แต่ให้ควรเล่นอัตราคีไว้ประมาณ ไม่สิ Nahida เป็นตัวละครที่เน้นฟื้นฟูพลังงานกับความชำนาญธาตุเราควรใส่เราควรใส่ความชำนาญธาตุให้เธอเยอะกว่านี้หน่อย ซึ่งความชำนาญธาตุผมประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมันยังน้อยเกินไป ควรจะเอาไปปรับใช้และเพิ่มเติมให้มากกว่านี้ อย่างต่อไปอาวุธประจำตัว Nahida สิ่งที่คุณต้องมีคืออาวุธประจำตัว Nahida หรือถ้าเกิดไม่มีใส่เป็นอาวุธคราฟสี่ดาวที่ผมมีอยู่ ที่คราฟที่เมืองซูเมรุ หรือถ้ามีอีกก็ใส่เป็นสมุดของสูตรฟื้นฟูความชำนาญธาตุที่ช่วยเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับ Nahida ได้อันนี้ก็ใส่ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีจริงก็ใส่เป็น prototype ซึ่งจะคอยเพิ่มพลังชีวิตให้กับคนที่ Nahida ปกติ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่คุ้มสุดอาจจะเป็นอาวุธคราฟหรือไม่ก็อันนี้มากกว่า เพราะนี่มันคาถานี่น่าจะคุ้มมากผมไม่ได้ใช้ อย่างต่อไปส่วน artifact artifact ของ Nahida คือใส่สีไม้ ที่จะช่วยพลังธาตุธาตุเติมพลังธาตุไม้ของผู้ที่สวมใส่เพิ่มมากขึ้น อันนี้ควรใช้ หรือถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เป็น Gilded Dream แต่ถ้าเกิดเล่นทีม Nahida จริงก็ต้องมีตัวละครที่ใช้ Gilded Dream ด้วย หรือไม่ก็เปลี่ยนให้ Nahida ใช้ Gilded Dream แทน แล้วก็ตัวธาตุไม้อื่นแล้วเล่นใส่เป็นเซตไม้เซตนี้จะดีกว่า ส่วนดาวผมยังไม่ค่อยมั่นใจผมจะบอกที่ไหนดีเพราะผมยังเก็บข้อมูลไม่แน่นพอ ไปตามหาที่ช่องอื่นดูแล้วกันนะครับ เอาล่ะส่วนพรสวรรค์โอ้โหเยอะแยะมากเลยเนาะเอาล่ะส่วนพรสวรรค์ของ Nahida โจมตีพื้นฐานนี่คือการโจมตีเบื้องต้นนี่แหละโจมตีด้วยความเสียหายธาตุไม้ในแบบตัวใช้สื่อเวท ประมาณนี้เราก็ข้ามมาต่อไป นี่คือ signature ของ Nahida คือ skill ธาตุของ Nahida ที่ทำให้ Nahida เล็งไปหาศัตรูได้ แล้วก็เลือกเป้าหมายในการเชื่อมโยงมากสูงสุดถึงแปดตัว เป็นความเสียหายที่วงกว้างของธาตุไม้ และก็เก็บหนึ่งพันไปเรื่อยๆ อันนี้คือโดม Domain Extension หรือการกางอาณาเขตของ Nahida ที่สามารถใช้ธาตุไฟสายฟ้าธาตุน้ำมาติดด้วยกัน และเพิ่มความสามารถแตกต่างกันไป เช่นธาตุไฟก็จะไปเป็นนี่ระเบิดมะเฟืองสายฟ้าจะทำให้ยิงมะเฟืองแรงขึ้น ส่วนธาตุน้ำทำให้ดับมะเฟืองลง อันนี้คือเรื่อง คลาสสิกและ signature ของ Nahida และเรื่องก็คือ รู้สึกเหมือนว่าขาดอะไรไปเยอะอีกเลย เอาล่ะ เราไปจัดเข้าสู่ช่วงจัดทีมของ Nahida กันเลยดีกว่า เอาล่ะ Nahida เธอคือ support support ทีมที่สามารถเล่นกับ Nahida ได้ก็จะมีทีมอย่าง ทีม Hyperbloom ใช่ ก็จะมีอย่าง ไรเดน เออลืมใส่ จะมีอย่างไรเดน สิงชิว แล้วก็ตัวธาตุลมสักหนึ่งตัว เป็นตัวอะไรก็ได้ตัวนี้ เซตหลักก็จะมีประมาณนี้ ตัวที่ได้โดดเด่นก็จะมี Nahida ไรเดน สิงชิวแปดน้ำ สุโคกระจายธาตุ ทีม Hyperbloom เล่นกับ Nahida ได้ ต่อไปก็เป็นทีมไม้ ซึ่งตัวธาตุไม้ก็จะมี ให้พี่แต้มเป็นตัวโชว์ ทีนี้จะเป็นพี่แต้มเป็นตัวโชว์ ส่วนนี้เปลี่ยนจากซูโคสเป็นไรเดนก็ได้ ผมใช้งบประมาณมากไปหน่อย แต่ก็พอถูถ่ายไปได้ ให้พี่แต้มเป็นตัวโชว์ ไรเดนเป็นตัวนอกสนาม สิงชิวตัวนอกสนาม Nahida ตัวนอกสนาม พี่แต้มคือตัวโชว์ เอาให้ฉันเป็นตัวโชว์ในการโจมตีครั้งนี้ หรือถ้าเกิดไม่มี หรือถ้าเกิดมีก็จะใช้ตัวอย่างตัวสีดาวอย่างเหยาเหยา หรือไม่ก็คอเล่ก็ได้ คอเล่ของผมสี่หกเลยอะ ก็ประมาณนี้สำหรับทีม เอาล่ะ เราเข้าสู่ช่วง showcase หรรษาท้ายคลิป สั้นๆแล้วกันครับ ไปชมกันได้เลย ผลประกอบการก็ประมาณนี้ เอาละต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปด้วยนะครับสำหรับตัวผมแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะ จ้าเน